ข้าวปีนี้ก็ บ่งามปานใดค่ะ มันแล้ง ตายใกล้สิหมดแล้วล่ะแต่กี้หนาๆงามๆแต่กี้ แล้ง ตายใกล้สิหมดแล้ว อันนี้ข้าวไร่นาเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็หญ้าบ่ทันหลายปานใด หญ้าบ่ทันหลายปานใดจักหน่อยนี่ จักสิเป็นจั่งใดฝนบ่มา แล้งคักแล้งแน่ นี่นะคะ ต้นข้าวเนาะ กำลังงาม กำลังงามอันนี้เป็นข้าวเจ้า เป็นข้าวเจ้าเนาะค่ะเนาะ อันนี้ข้าวเหนียวข้าวยีลาวตาย ห่างคักแล้ว เนาะ ไคแหน่บ่มีหญ้าหลายปานใดปีนี้ อันนี้ข้าวเจ้าเนาะค่ะเนาะ มึงเด้อข้าว ว่าแหล่มาแล้วก็บ่ตก ตกมาพอได้ขังน้ำแหน่ ขังข้าวให้แหน่ก็บ่ได้ เห็นไหมคะ เกิดดีอยู่ที่แรก เนี่ยเริ่มห่างแล้ว ถ่ายข้าวไร่กัน อันนี้เป็นข้าวไร่เนาะค่ะเนาะ ข้าวไร่ก็หลายเติบอยู่ค่ะ ประมาณ5 ไร่ที่บ้านหยอดไว้ก็ ไคแน่อยู่ หญ้าบ่ทันหลายแต่ว่าก็ ห่างไปหลายเติบที่แรกหว่านที่ก็ห่างไปหลายเติบแล้วเนาะค่ะ หญ้าบ่ท่วมก็สิได้กินนำอยู่ดอกข้าวไร่ก็ได้งามคักอยู่